ท่าทางจะหยุดยิงกันได้ไม่นานล่ะคุณผู้ชมฮะ
อืม
เพราะว่ามีรายงานมาจากหน่วยในพื้นที่กองกำลังสุรนารีคุณผู้ชมฮะแล้วรองโฆษกกองทัพบกอย่างพันเอกฤทธชาสุขสุวรรณนท์ท่านก็มาแถลงเลยบอกว่า
ค่ะ
ครับ
ได้รับการเปิดเผยมาว่าหลังจากข้อตกลงหยุดยิงมีผลเที่ยงคืนใช่ไหมเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้
ค่ะ ใช่
ปรากฏว่าในพื้นที่ภูมะเขือครับ
ฮะ
เออ
ฝั่งกัมพูชามีการยิงยั่วยุทั้งคืน
โอ
และทำให้ฝั่งไทยเองก็ต้องยิงเตือนยิงเตือนในที่นี้คือไม่ได้เล็งไปทางตัวทหารกัมพูชานะ
้ ค่ะ
อ่า
แต่ยิงด้วยกระสุนส่องสว่างครับนี่คือการใช้ความอดทนอดกลั้นเพื่อสันติ นี่ฮะในเพจเมื่อสักครู่เลยได้บอกเลยบอกว่า
นี่ไง
ต้องใช้อดทนอดกลั้นเพื่อบรรลุสู่สันติภาพฮะ
นี่ของพี่เล็กวาสนาใช่ไหมเสียงปืนระเบิดดังที่ภูมะเขือซำแตปราสาทตาควาย
อืม
นี่ไง
โอ้จนถึงตีห้าเลยนะ
โอ
อืม้
นี่ยังมีแสงไฟวาบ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 ตรงนั้นน่ะ
ครับ
อ๋อ
ขณะที่ช่วงหกโมงครึ่งที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าทหารกัมพูชายังยิงก่อกวนทหารไทยไม่หยุดเลยครับ
เนี่ย คุณผู้ชมลองฟังหน่อยนะตรงเนี้ย
เนี่ย
โอ้โหแล้วยิงรัวด้วยนะ
ถ่ายกันได้เห็นเลยเออ
ฝ่ายทหารไทยก็เลยยิงกระสุนส่องสว่างขึ้นฟ้าครับทันทีที่ทหารกัมพูชาเห็นกระสุนส่องสว่างของไทยก็ถ่ายคลิปไว้ฮะ นอกจากนี้มีรายงานว่ามีเสียงระเบิดดังขึ้นตอนตีสามและตีห้าที่ปราสาทตาควาย โดยมีรายงานว่าการนัดหารืออย่างไม่เป็นทางการของผู้บัญชาการทหารบกฝ่ายไทยและกัมพูชาในภูมิภาคเช้าวันนี้ก็เลื่อนจาก เจ็ดโมงเช้าไปเป็น สิบโมงเช้าที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ของไทยนะครับ
พอเข้าใจเหตุผลแล้วใช่ไหมที่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปที่พักนะ
อืม อ
อ๋อ
อย่าเพิ่งกลับเข้าบ้านนะเหตุผลมันคืออย่างนี้ไง
า ครับ อืม
ยังไม่ได้หยุดยิงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชมเราก็ไปสำรวจที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ก็ไปคุยกับคนที่เขามาอยู่ในศูนย์อพยพเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยนะรอเลยแหละดูข่าวแบบเรียลไทม์จนเที่ยงคืนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนพอรู้ว่าโอ๊ยหยุดยิงแบบไม่มีเงื่อนไขแล้วโล่งใจคุณผู้ชมคะ
ฮะ
แต่ถามจริงๆอ่ะคนที่อยู่ในศูนย์อพยพเขาบอกเขายังไม่ไว้ใจอ่ะว่ามันจะหยุดยิงจริงหรือเปล่าลองฟังค่ะ
ติดตามทั้งคืนเลยจ้ะไม่ได้นอนเลยเพราะว่าดูรอดูข่าวรอฟังข่าวสอบถามทางผู้ใหญ่ผู้ช่วยที่บ้าน ว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าตอนนี้หนักมาก และยิ่งทางช่องจอมเพราะเราอยู่ติดทางช่องจอมเนาะ
ครับ
จนแบบไม่ได้หลับไม่ได้นอนอยู่ในบังเกอร์ก็หวาดผวาตลอดทางชรบที่ว่าต้องเดินลาดตระเวนก็คือไม่กล้าเดินแล้ว
ยังมีความเรื่องของกังวลว่า กัมพูชามันจะไม่หยุดจริงอยู่ไหมครับ
ก็ยังกังวลอยู่เพราะว่าเขาก็คงอยากได้ของเราอยู่แล้ว
อ่า
ก็เหมือนว่าตอนนี้เรายึดปราสาทได้เป็นบางส่วนแล้วเนาะ
ครับ
เรายึดได้แต่ก็ รัฐบาลจะเอาไว้ได้ไหม
นี่แหละค่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องรอฟังคำสั่งจากผู้นำชุมชน
อืม
รอฟังจากทางราชการว่าจะยังไงกลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะไม่ใช่แค่นั้นนะคุยกับอีกคนนึงเขาบอกว่าอุ้ยพอรู้ว่าเนี่ยเที่ยงคืนนิดๆแล้วเสียงมันเงียบตอนนั้นน่ะก็ดีใจแต่ก็ยังไม่กลับบ้านหรอกเดี๋ยวรอรอให้ผู้นำชุมชนบอกดีกว่าอันนี้เชื่อฟังดีมากค่ะ
อืม อา ครับ ๆ
ห้าวันที่ผ่านมาที่มาอยู่ศูนย์อพยพน่ะ นอนไม่หลับ
อืม
ห่วงที่บ้านข้าวของต่างๆทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ที่บ้านแล้วพอรู้ข่าวจากคนในศูนย์ด้วยกันเนี่ยแหละว่าเนี่ยเขาหยุดยิงแล้วนะตอนช่วงเที่ยงคืนกว่าๆนั่นน่ะโอ้ยหลับได้สบายใจเลยแต่ใจนึงก็ยังไม่เชื่อไม่รู้พี่เขาตื่นเช้ามามาดูข่าวตอนเช้าเนี่ยแปดโมงสิบห้าแล้วเห็นเรารายงานข่าวแบบนี้ก็คงถอนหายใจนั่นแหละ เพราะว่าไอ้ตั้งแต่เมื่อคืนก็ไม่เชื่อว่ากัมพูชาจะหยุดยิงจริงๆแล้วนี่ไงคะเช้านี้ก็เพิ่งรายงานข่าวเรื่องนี้ไปอะค่ะ
ครับ